โรงเรียนอนุบาลวังม่วง เดิมชื่อโรงเรียนบ้านวังม่วง ตั้งอยู่เลขที่ 376 หมู่ที่ 5 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2509 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ ตำบลคำพาน หมู่ที่ 4 7 และ 9 และตำบลวังม่วง หมู่ที่ 5 15 และ 16 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 42 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,122 คน สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปดอกบัวสีชมพู อยู่บนพยัญชนะตัวออ่างสีน้ำเงิน มีชื่อโรงเรียนอยู่ด้านล่าง สีม่วงขาวเป็นสีประจำโรงเรียน สถานศึกษาแห่งนี้มิใช่เป็นเพียงสถาบันทางการศึกษา แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งความหลากหลายในการเรียนรู้และแหล่งฝึกประสบการณ์ ที่ประกอบไปด้วยห้องปฏิบัติการต่างๆ และการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน อาทิเช่น การทำขนมเบเกอรี่ การทำชั้นวางรองเท้าจากท่อ PVC งานเชื่อมโลหะเบื้องต้น งานดูแลรักษารถจักรยานยนต์เบื้องต้น ตลอดจนการส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ และด้านกีฬา รวมทั้งมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้มั่นใจว่าโรงเรียนอนุบาลวังม่วง จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ดังเห็นได้จากนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกในทุกมาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลวังม่วง มีระบบสารสนเทศที่ชัดเจน เป็นกลไกสำคัญไปพร้อมกับการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังม่วงได้พัฒนาระบบบริหารการศึกษาตามแนวทางการกระจายอำนาจ โดยนำแนวคิดการบริหารแบบวังม่วงโมเดลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่มุ่งไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากความมุ่งมั่น การทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และความร่วมมือของทุกฝ่าย โรงเรียนอนุบาลวังม่วง จึงเปรียบเสมือนแหล่งสะสมทางภูมิปัญญา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ที่จะช่วยสานฝันการพัฒนาการศึกษาให้ก้าวเข้าสู่ผู้นำของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ผลงานที่ปรากฏของโรงเรียนอนุบาลวังม่วงที่ประสบผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของชุมชน และมีผลงานที่ได้รับยกย่องในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก เกียรติประวัติที่น่าภาคภูมิใจของนักเรียน ในการแข่งขัน งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลเหรียญทองสูงสุด เป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษา และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับชาติจำนวน 31 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง 14 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 8 รายการ รางวัลเหรียญทองแดง 7 รายการ และเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 2 รายการ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 88.01 จากนักเรียนที่เข้าสอบทั้งหมด 68 คน ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินความสามารถด้านภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 58.81 จากนักเรียนที่เข้าสอบทั้งหมด 75 คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินวิชาภาษาไทย และวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการสอบวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีผลการทดสอบวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้สอน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดี จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีความเจริญงอกงามก้าวหน้าในอาชีพครูอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นได้ ดังนี้ รางวัลครูดีเด่น ประจำปี พุทธศักราช 2561 จากครุสภาจังหวัดสระบุรี รางวัลครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 จากครุสภาจังหวัดสระบุรี รางวัลครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากครุสภาจังหวัดสระบุรี รางวัลทรงคุณค่า สปท.โอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 3 รายการ รางวัลทรงคุณค่า สปท.โอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา 2563 ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 17 รายการ รางวัลทรงคุณค่า สปท.โอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา 2564 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 5 รายการ ความสำเร็จในการบริหารจัดการโรงเรียนจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับของสังคมครั้งนี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลวังม่วง ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า และชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจัง ซึ่งพวกเราชาวอนุบาลวังม่วงทุกคนจะขอให้คำมั่น ที่จะรักษาความดี และร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนอนุบาลวังม่วง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความภาคภูมิใจต่อไป
ม่วงขาวเป็นสง่าสถาบัน ต่างมุ่งมั่นรักกันสมัครสมาน มีความรู้คู่คุณธรรมนำสู่งาน ปฏิญาณสร้างความดีให้เกรียงไกล อนุบาลวังม่วงยิ่งใหญ่ ก้าวไปสู่ความหวังดังใจหมาย เคารพชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยใจกาย สร้างชาติไทยด้วยศรัทธาสามัคคี นักเรียนดีเป็นคนเก่งและคนกล้า ศิลปะการกีฬาเป็นศักดิ์ศรี ใฝ่เรียนรู้รับชอบกรอบความดี มีวินัยมิตรไมตรีเป็นที่นิยม ไหวสวยยิ้มใสน้ำใจงาม ดำเนินตามทางพุทธศาสนา คุณธรรมนำไทยใจเมตตา พัฒนาถิ่นฐานเราให้ก้าวไกล นักเรียนดีเป็นคนเก่งและคนกล้า ศิลปะการกีฬาเป็นศักดิ์ศรี ใฝ่เรียนรู้รับผิดชอบกรอบความดี มีวินัยมิตรไมตรีเป็นที่นิยม ไวยสวยยิ้มใสน้ำใจงาม ดำเนินตามทางพุทธศาสนา คุณธรรมนำไทยใจเมตตา พัฒนาถิ่นฐานเราให้ก้าวไกล